อันยองฮาเซโย ใหม่ภู้ไทกะเสอ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 มิได้เวลาพักคลิป เพราะว่าเลิกงานมาก็กินข้าว อาบน้ำ นอนเลย มื้อนี้เจ้านายกับเมียเพิ่นก็พาไปย่างหลิ้น ไปเที่ยว จักงานเพอเลอละ ข้อยก็มิฮู้จัก เขาพาไปก็ไปโลด ไปก็คือเก่านั่นละ ไปแบบฟ้าวๆ คือเก่า ตอนเฮ็ดงานก็พากันย่างอยู่เบิดมื้อ ไปเที่ยวก็ยังได้ย่างเลาะอีกอยู่ ตายตายตาย หาข้อยลอยเบิด คันแม่นเปรียบเทียบการย่าง มีแม่นข้อยสิย่างฮอดอำเภอเลิงละบ่ปานนี้ แต่ก็มีเป็นเพอ ไปเปิดหูเปิดตานำบ้านนำเมืองเพิ่น ดีกว่าอยู่แต่หม่องเก่า เจ้านายกับเมียก็ย่างไวๆ ย่างนำก็มีทัน จักว่าเพิ่นฟ้าวไปเสอ ไปก็ไปมื้อเปิดงานมื้อแรก คนหลายหลาย จักว่ามาแต่เสอ มืดฟ้ามัวดินมา งานนี้เพิ่นก็จัดเป็นปีที่ 2 แล้ว เพราะแต่ก่อนมันคาโควิด มีฮอดปาลูกโป่ง ว่าแม่นบุญบ้านเฮาเอาโลด เห็นลูกโป่งลอยแล้วก็คึดฮอดลูกสาว คันแม่นเพิ่นเห็น แต่เพิ่นละให้อย่าได้ลูกโป่ง คันแม่นเปรียบเทียบงานนี้กับบ้านเฮา ก็สิคล้ายๆ ว่าเป็นงานกาชาดของแต่ละจังหวัด อันนี้เพิ่นก็มารอเบิ่งคอนเสิร์ต เพราะว่ามีนักร้องนักแสดงมาในงานพร้อม พอจบการแสดงเพิ่นก็สิเปิดงานโดยการจุดพลุ ข้อยก็ได้เอาภาพบรรยากาศของการจุดพลุมาสู่ชม มาสู่เบิ่ง อยู่ในภาพอาจสิมีงามปานเลอ แต่ของจริงบอกได้เลยว่างามอีหลี ตอนมาปีที่แล้วข้อยก็มีได้ถ่ายไว้เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มันเก่า กล้องก็มีงาม ภาพก็มีชัด มีกล้าจกออกมาถ่ายนั่นนะ ลักอายเพิ่น โทรศัพท์มันเก่าแฮง พอมาปีนี้ได้กล้องงาม ก็เลยถ่ายเก็บไว้เบิ่ง มีฮู้ว่าปีหน้าจักสิได้มาอีกหรือบ่ คนเฮาพอได้ไปเปิดหูเปิดตา มันก็คลายความเครียดได้ในระดับหนึ่ง บางเทื่อการที่เฮาตื่นเช้ามา อาบน้ำ แต่งโต กินข้าว แล้วก็ไปทำงาน เฮ็ดแบบนี้ซุมื้อ จันทร์ฮอดเสาร์ วนลูปอยู่แต่หม่องเก่า หาแต่เงิน จนมีได้เวลาหาความสุขเส่อโตเจ้าของ ไปเที่ยวผัดวนมาเรื่องเศร้าๆ เนาะ แต่บอกได้เลยว่าไปเที่ยวเทื่อนี้ทั้งเมื่อยทั้งม่วน จิตเจอนะม่วนอยู่ แต่ว่าขาข้อยตี้ย่างจนลอย เจ้านายถามว่ามื้ออื่นมึงสิมาอีกบ่ เพราะว่างานเพิ่นมีฮอดวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 ก็เลยบอกเจ้านายไปว่า บ่มีมาดอก ข้อยเมื่อยละ พาก็พามาย่าง จอดรถก็จอดไว้ไกลๆ ซะ ว่าแม่นจอดอยู่บ้านนาถาม แล้วก็พากันย่างไปบ้านนาปง มีได้แม่นของข้อยเด้อย่าง แต่ก็ขอบคุณเจ้านายหลายๆ ที่พามาเที่ยว พามาเมื่อย พามาเบิ่ง คันเบิ่งมาฮอดท้ายคลิปแล้ว ก็เม้นมาบอกแหน่เด้อ ว่าพลุบ้านเพิ่นมันงามบ่ สำหรับข้อยเห็นของจริงถือว่างามอยู่ มื้อนี้ก็มาเลาะมาเที่ยวจนนำเจอแล้ว มื้ออื่นก็ต้องสู้งานต่อ เมื่อยส่ำเลอก็เฮออดเอาเด้อ บอกเจ้าของนี่ละ สำหรับมื้อนี้ใหม่ภู้ไทกะเสอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ